ชัดเจนนะ เผยสาเหตุที่น้องมิว ล่ามสาวน่ารักทีมลูกยางชายไม่ได้ไปเอเชียนเกม หลังจากตกเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ในหมู่แฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยสำหรับน้องมิว สุวัธิดาวุฒิจารีเลิศสกุลในศึกชิงแชมป์เอเชีย AVC 2023 ที่ประเทศอิหร่านเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดีกรีไม่ธรรมดา เปิดว่าน้องมิว ล่ามสาวสุดน่ารักแห่งทีมวอลเลย์บอลชายไทย ล่าสุดทีมวอลเลย์บอลชายไทยที่กำลังเตรียมตัวทำศึกเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจวประเทศจีนระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 กันยายน 2566 จะไม่มีน้องมิวร่วมทีมเพื่อรับหน้าที่เป็นล่ามแปลคำพูดจากปาร์คกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้เหมือนเช่นเคย อย่างไรก็ดีสาเหตุที่แท้จริงของการไม่ได้ทำหน้าที่ของน้องมิวในทัวร์นาเมนต์นี้ไม่มีดราม่าใดๆกับสมาคมหรือทีมงานตามที่แฟนลูกยางบางคนตั้งข้อสงสัยแต่อย่างใดนอกเสียแค่ว่าน้องมิวติดภารกิจต้องกลับไปเรียนต่อที่ University of Bath ประเทศอังกฤษนั่นเอง สำหรับน้องมิวสาวน่ารักวัยย่างเบญจเพสเกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2541 ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งนอกจากจะชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอลแล้วเธอและครอบครัวก็ยังเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของสโมสรชลบุรี FC ทีมบ้านเกิดด้วย น้องมิวพกโปรไฟล์สุดปังด้วยดีกรีจบการศึกษาจาก National University of Singapore สิงคโปร์ Appalachian State University สหรัฐอเมริกา LSI London Hampstead อังกฤษ และกำลังศึกษาต่อที่ University of Bath อังกฤษ ตามที่กล่าวไว้ข้างต้น สำหรับใครที่อยากติดตามความน่ารักสดใสของบุคลากรมากความสามารถแห่งวงการกีฬาไทยคนนี้ก็ไป follow กันได้ที่ Facebook สุวาติดาและ Instagram มิวตี้กันได้เลย